ลาฟลอร่า Special ตอนใบไม้เปลี่ยนสีกับคดีจิ้งจอกแห่งเกียวโต ตอนที่2 part 5ความเดิมตอนที่แล้ว พอแล้วล่ะได้เวลาทานอาหารจานหลักแล้ว เจ้าคิดจะหนีข้างั้นเหรอ เจ้าเป็นของข้าอย่าคิดหนี ใครจะยอมเป็นเหยื่อของเธอเล่ายายปีศาจแหม ข้าอุตส่าห์ตั้งใจว่าจะลิ้มลองอย่างทนุถนอมแท้ๆ ที่ว่านะซิซ่า เป็นห่วงคนอื่นงั้นเหรอ รูปงามฉลาดแถมยังมีน้ำใจ คิดถูกจริงๆที่เลือกเจ้ามาเพื่อจะ สู่วิญญาณ หยุดเถิดทามาโมะ ละวางความวุ่นวายนี้ เสียเถิด เจ้าคาสึเนะ เอ๊ะ นั่นมาตาตี จิ้งจอกต่างหาก โอ้ยเอฟเฟกต์อลังการคาสึเนะ หรือว่าจะเป็นบริวารของเทพอินาริรูปปั้นจาก หินในศาลเจ้ากันนะคะ รูปปั้นหินนั่นน่ะเหรอ เป็นแค่บริวารปลายแถวยังกล้ามาท้าทายข้าอีกเหรอ พลังเจ้ายังไม่ฟื้นคืน แม้ข้าจะไม่เก่งพอ แต่ถ้าแค่ปกป้องเด็กๆจากเจ้าแล้วก็ละเหลือเฟือ ม่านพลัง เปล่าประโยชน์ ชิ ทำไมเจ้าถึงได้ใจร้ายกับข้ายิ่งนี้ทั้งๆที่ข้าน่ะ อย่ามาซ้ำอ้อยหน่อยเลยทามาโมะมารยา ของเจ้าใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอก แค่จะชวนเจ้า กินอุด้งเองอ่ะ หม่ำด้วยสิฮะ มันพลังหายไปแล้ว แย่ละ <laughs> จบตอนที่2 พาร์ท 5